สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักนะครับข้อมูลเบื้องต้นของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตซึ่ง ในบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนหรือว่าบ้านของผมเนี่ยช่องของผมเนี่ย มีการใช้โซล่าเซลล์มาโดยตลอดนะครับเป็นโซล่าเซลล์ระบบ off grid off grid ก็คือไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้า ผลิตไฟชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วดึงจากแบตเตอรี่มาใช้ในช่วงค่ำคืนด้วยแล้วปัจจุบันเนี่ยผมมีการใช้หรือติดตั้งระบบ ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็มีการใช้งานอยู่ปัจจุบันซึ่งมีบางคลิปเองนะครับช่วงแรก ของช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนช่วงที่มีการเริ่มใช้โซลาร์เซลล์ก็จะติดตั้งเป็นแบตเตอรี่รถยนต์มือสองช่วงนั้นเป็นระบบเล็กจากนั้นผมได้พัฒนา เป็นลำดับลำดับขึ้นมาแบตเตอรี่รถยนต์มาเป็นดิฟไซเคิลแล้วปัจจุบันมาเป็นลิเธียมฟอสเฟตแล้วการใช้งานปัจจุบัน สำหรับผมแล้วถือว่าโอเคมากตอบโจทย์การใช้งานชุดบ้านสวนผมจะไม่พูดถึงชุดนอนนาเพราะผมไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับชุดนอนนาคำว่านอนนานะถ้านอนนาจริงๆก็พกแค่ power bank ไปเปิดไฟได้ชาร์จมือถือได้ก็พอแต่ชุดที่ใช้ตู้เย็นอย่างเงี้ยครับใช้พัดลมดูทีวีชุดนี้ผมไม่ได้เรียกว่าชุดนอนนาเป็นชุดบ้านสวนขนาดเล็กเนื่องจากมี PPFC สอบถามเข้ามาว่าอยากให้ทำการรีวิวข้อดีข้อเสียของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตให้ดูหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยเอาข้อมูลไม่ใช่เฉพาะแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแต่เป็นผมจะไล่ขึ้นมาตั้งแต่ดิฟไซเคิลแบบเจลเลยเป็นแบตฝั่งตะกั่วกรดหรือแบบเจลนั่นแหละ ที่ดีที่สุดของแบตเตอรี่ในฝั่งตะกั่วกรดแล้วอีกฝั่งหนึ่งคือแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมเอา2อย่างเนี้ยซึ่งผมไม่ได้เปรียบข้อดีข้อเสียหรอกเพราะว่าผมเองอ่ะเป็นผู้ใช้งานเป็นแค่ผู้ใช้งานที่ใช้งานจริงๆนะครับแล้วมาบอกว่าแบตเตอรี่แต่ละตัวเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ประมาณเท่าไหร่เราควรใช้งานเขาแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวผมพาดูข้อมูลเบื้องต้นในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก่อนเพื่อง่ายต่อการเข้าใจแล้วก็มีภาพประกอบบ้าง โอเคเพราะว่าผมทำตัดต่อวิดีโอไม่ค่อยเก่งนะครับจะเอาภาพจากคอมมาเข้ามือถือให้มันชัดเจนเลยก็ไม่เป็นก็เลยแบบแบบบ้านๆเลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวอันนี้เมาส์นะฮะหวังว่าคงมองเห็น อันนี้ เราเริ่มตั้งแต่แบตเตอรี่ เราจะพูดถึงงานโซล่าเซลล์เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่แบตเตอรี่ดิฟไซเคิลไปเลยนะครับแบตเตอรี่รถยนต์ผมไม่พูดถึงเพราะ แบตเตอรี่จำพวกรถยนต์ที่ผลิตรถยนต์ไม่ได้ผลิตมาเพื่องานโซล่าเซลล์นะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมก็น่าจะทราบแล้วว่าไม่ควรนำมาใช้กับงานโซล่าเซลล์ถ้าเป็นระบบใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับใช้ได้สำหรับ ระบบที่ไม่ใหญ่มากอย่างเช่นหลอดไฟ ทีวีพัดลม 12 โวลต์โอเคใช้ได้ระบบเล็กนะฮะแต่จะมาพูดถึงชุดบ้านสวนที่ใช้งานจริงๆนะคะอายุการใช้งานที่ยาวนานหน่อย ว่าเวลาเราติดโซล่าเซลล์เราก็ไม่อยากจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆซึ่งมันก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะฮะ อันนี้เป็นดิฟไซเคิลนะของตัวนี้ของเบลโก้ตัวนี้ข้อมูลนะครับผมได้มาจากพี่อำนาจเซ็นเตอร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เอาให้ข้อมูลมาเป็นในการสื่อในการนำเสนอ นะฮะเพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ ผู้ที่ อยากติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้ด้วยตนเอง ถ้าในช่องของผมแล้วก็คือชุดไม่ใหญ่มากเป็นชุดบ้านสวนอย่างเช่นใช้ ตู้เย็นอย่างเงี้ยหนักสุดก็เป็นตู้เย็นแล้วกันที่ผมกำลังจะดำเนินการติดตั้งอยู่และใช้งานอยู่เนี่ยว่าเพราะว่าแบตเตอรี่มันสำคัญปัญหา เรา ระบบ off grid เนี่ยเราเก็บไฟ ในช่วงกลางวันลงแบตเตอรี่นะครับเราไม่ใช่ on grid on grid ก็คือใช้ในส่วน สถานที่ที่มีไฟฟ้าถึงแต่ถ้าไฟฟ้าไม่ถึงแล้วก็ต้องเป็น off grid นะครับซึ่งต้องมีแบตเตอรี่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพึ่งพาตนเองทั้งหมดนั่นแหละติดตั้งระบบใช้งานเองทั้งหมดนะครับ จะมาพูดถึงผู้ที่ต้องการหรือว่าอยากศึกษาเพื่อไปติดตั้งใช้งานเอง ควรรู้ข้อมูลเบื้องต้น ตัวนี้เป็น ดิฟไซเคิล ไม่ใช่น้ำนะแบบเจลเลยแบบดีของตระกูลตะกั่วกรด นะครับดีที่สุดมันจะใช้งานได้ไงเรามาดูตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ DOD ที่เขาเรียกเนี่ยDOD ภาษาอังกฤษบางตัวบางอย่างผมก็ไม่รู้นะแต่ผมอยากอธิบายในแบบบ้านๆเราแล้วกันทฤษฎีอะไร ปิดไว้ก่อนนะครับเอาแบบให้เข้าใจนะครับ DOD ของแบตเตอรี่ก็คือว่า มันจะบอกว่าถ้าเราใช้แบตเตอรี่ ที่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้น่ะแบตเตอรี่จะใช้งานได้กี่ปีนะครับได้กี่ปี บางท่านถามว่าแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลใช้งานได้กี่ปีผมเองตอบไม่ได้แบบนี้เราต้องมาดูที่ DOD นะครับต้องถามก่อนว่าพี่ดึงใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อวันยิ่งดึงลึกมากหมายถึงว่ายิ่งเรา ดึงแบตเตอรี่ใช้เกือบหมดเนี่ยอายุการใช้งานเขาก็จะน้อยลงเขาเรียกว่า DOD นั่นแหละนะครับมาเริ่มต้นที่นี่เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้คือความจุเช่นแบตเตอรี่ขนาด 20 แอมป์ 40 แอมป์ 60 แอมป์นี่คือความจุในเส้นเนี้ยเส้นซ้ายมือนะฮะเส้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเล่าถึงแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะเราพูดถึงงานโซลาร์เซลล์ก็คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์ นะครับแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่ดิฟไซเคิลทุกลูก 12 โวลต์เท่ากันหมดนะครับแบตเตอรี่การจะทำเป็น 24 โวลต์ก็คือเอามาอนุกรมกัน นะครับตัวนี้คือความจุจะไล่ขึ้นเรื่อยๆนะครับปื๊ด เขาทดสอบที่ความจุ 100 แอมป์เพราะว่าง่ายต่อการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมันมีส่วนด้วย 100 นั่นแหละ เอาที่ 100 แอมป์ส่วนเส้นนี้นะครับ เส้นยาวนี่ก็คืออายุมันคือรอบการใช้งานว่ามันจะได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี นะฮะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือ DOD เขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเราดึงไป 100%เนี่ย ถ้าดึง 100%หมายถึงว่าวันหนึ่งเราชาร์จเต็มแล้วเราใช้ไปให้หมดเกลี้ยงของความจุแบตเลยเนี่ย อายุการใช้งานจะใช้งานได้กี่เดือนนะ 50%ถ้าดึง 50%ถ้าดึง 30%อยู่ฝั่งนี้นะครับ 100% 50% 30%นี่คือกราฟ standard กราฟพื้นฐาน ให้ดูนะฮะ ฝั่งนี้เป็นความจุแบตเตอรี่ ฝั่งนี้เป็นอายุหรือวันของมัน ว่าจะได้กี่เดือนกี่ปี มาดูที่ 100%เลยนะครับ 100%กราฟตัวนี้เขาทำการ test มาให้แล้ว ข้อมูลลึกว่ามันมายังไงอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่ให้ดูที่เขา test มาคือเขา test ในห้องแลบแล้วได้ข้อมูลนี้ออกมานะครับ ส่วนแลบ ผลิตแบตเตอรี่อะไรยังไง เราไม่ต้องสนใจ เราเป็นผู้ใช้งาน แต่เราต้องรู้ข้อมูลเบื้องต้น แบตเตอรี่ 100 แอมป์นะครับ ถ้าเราดึงใช้วันหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย อย่างเช่น ผมมีแบตอยู่ 100 แอมป์เนี่ย ผมจะใช้ให้หมดเลยเนี่ยต่อวันหนึ่งได้ไหม ได้ครับ แต่มาดูอายุการใช้งานของเขา นี่ฮะ ได้ 200 รอบหรือว่า 200 วันนั่นเอง ไม่ถึง 1 ปีครับผมนะฮะ นี่ถ้าเราอันนี้แบตเตอรี่ดิฟไซเคิลอย่างดีแล้วนะ เป็นเจลนะนะ ดึงแบบเนี้ย ได้ 200 วันนะฮะ 200 วัน ถ้าดึงขึ้นมาล่ะ ผมใช้แค่ 50 เซนพอ ผมจะใช้ได้กี่วัน 600 วัน ก็ประมาณเกือบ 2 ปี นี่ 50%นะ ใช้ได้เกือบ 2 ปีเอง นะครับ แล้วก็ ถ้าดีๆหน่อยที่เขาใช้ออกแบบระบบในงานโซล่าเซลล์แบบที่แบบใช้ยาวๆหน่อย เขาจะดึงที่ 30% 30-40% ทีนี้มาดูอายุการใช้งานก็คือประมาณนี้นะครับ ช่วง 1,200 รอบถึง 1,400 รอบ หรือว่า 1,000 เฉลี่ยไป 1,300 วันแล้วกัน ก็เอา 1,300 วันหาร 365 วันไปนะครับ ผมขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง โอเค มาแล้ว ได้ประมาณ 3 ปีครึ่งนะครับ ใช้ที่ 30% นี่คือ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลหรือแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดแบบเจลอย่างดีนะครับ ก็ดูได้เลย เวลาออกแบบระบบโซล่าเซลล์เราจะทำยังไงให้แบตเตอรี่เสื่อม ช้าๆ ใช้งานได้นานๆนะครับ ใช้ยังไงก็ไม่เกิน 1,400 รอบนะฮะแบตเตอรี่ ดิฟไซเคิลแบบนี้แล้วก็ที่ 30% หมายถึงว่า 100 แอมป์แบต 100 แอมป์ก็ตาม นะครับ เราดึงใช้แค่ 30 แอมป์ ทีนี้การคำนวณหาแผงก็คือทำยังไงก็ได้นะครับ แล้วดึงใช้ 30 แอมป์ต่อวันเนี่ย วันต่อมาเราต้องชาร์จกลับคืนมาที่ 30 แอมป์หรือมากกว่านั้น ทีนี้การคำนวณแผงโซลาร์เซลล์ก็ให้ cover กับ 30 แอมป์ที่เราใช้ไปนะครับใน 100 แอมป์แบบนี้ นี่ก็คือข้อมูลของแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลแบบเจลนะครับอย่างดีหน่อย แบบเจลนี่ไม่ต้องเติมน้ำกรดไม่ต้องเติมอะไรนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเพียงแต่ว่าดูแลการดูการใช้งานการดึงใช้งานนะครับ ของแบตเตอรี่เบื้องต้นนะส่วนข้อมูลลึกๆ อาจจะมีการดูแลยังไงนี้ ถ้าผู้รู้ก็เสริมเติมได้นะครับผม นี่คือพื้นฐานที่เราต่อใช้งานเองแบบ เราไม่ได้มีความรู้เรื่องแบตเตอรี่เลย แต่เราควรจะมารู้จักแบตเตอรี่สำหรับงานโซล่าเซลล์แบตเตอรี่รถยนต์ผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แบตเตอรี่สำหรับงานโซล่าเซลล์นำมาใช้ได้ในระบบเล็กๆได้ แต่ถ้ามันนำมาใช้แล้วมีปัญหาท่านก็น่าจะทราบ ถ้าระบบท่านใหญ่ก็น่าจะมีปัญหา แล้วน่าจะทราบปัญหาแล้วว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ดูจากตรงนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตบ้าง ผมไม่มีข้อมูลนะ ผมยังไม่ได้ขอข้อมูลมา แต่ว่าผมได้ข้อมูลมาศึกษามา บางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นกระดานให้ดูกัน โอเคนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ นี่แล้วกัน อันนี้ดิฟไซเคิลเนาะ ดิฟแบตเตอรี่ดิฟแล้วกัน นะครับ ฝั่งนี้แบตตะกั่วกรดนะ คือแบต ที่หนักๆอ่ะ แบตเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์อะไรงั้นอ่ะเขาเรียกว่าแบตตระกูลตะกั่วกรดนะครับ แบตดิฟไซเคิลอันนี้แบต ดิฟไซเคิลนี่สำหรับงานโซล่าเซลล์หรือว่าพลังงานลมอยู่แล้วนะครับ ผลิตมา ทีนี้มาดูฝั่งลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยดิฟไซเคิลน่ะที่พาดูไปแล้วเมื่อกี้ก็คือมีถ้าเราใช้ที่ 30% นะครับ ดึงใช้ที่ 30% ต่อครั้งเนี่ยในการใช้เนี่ยอายุเขาจะได้ประมาณ 1,300 รอบนะ ผมเฉลี่ยให้เมื่อกี้มันอยู่ในช่วง 1,200 ถึง 1,400 รอบ นี่ก็คือ 30% นะครับ 1,300 รอบก็ประมาณ 3.5 ปีนะครับ ถ้าเราใช้อย่างนี้ ผู้ใช้งานใช้อย่างนี้ นะครับ แต่ทีนี้ มาดูแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกันบ้างนะครับ ถ้าดึง นะครับ ดึงที่ 80% เลยแล้วกันผมให้ดึงที่ 80% จะดูว่าทำไมดึงลึกจังและอายุการใช้งานเขาได้เท่าไหร่ 80% นะครับ อายุการใช้งานที่ 2,000 รอบเห็นไหมนะครับ มันต่างกันนะฮะ แล้วต่างไอเนี้ยด้วยนะครับ ดึง 80% หมายถึงว่าแบต 100 แอมป์นะครับ 100 แอมป์ เราใช้ไปเลย 80 แอมป์นะครับ ในแต่ละรอบ 80 วันหนึ่งดึง 80 แอมป์ 80 แอมป์ไปใช้ แต่การชาร์จไฟจากแผงโซล่าเซลล์ตอนเช้า วันต่อมาก็ชาร์จให้ได้ขนาดนี้ด้วยนะครับ 80 แอมป์ด้วยหรือมากกว่านั้นนะครับ ทีนี้เราดึงใช้ไปเลยเนี่ย 80% หรือ 80 แอมป์เนี่ย รอบของการใช้งานเขายังอยู่ที่ 2,000 รอบ นะครับ 2,000 รอบ นะครับ ซึ่งเทียบกับการใช้งานแค่ เพียงแค่ 30% ของแบตเตอรี่ดิฟไซเคิล นะครับ ถ้าดิฟไซเคิลดึงที่ 80% ล่ะ 80% นะครับ จะได้ประมาณสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่ง 500 รอบนะฮะ 80% ของดิฟจะได้ประมาณเฉลี่ย 500 รอบหรือ 500 วัน 500 วันนะครับ 500 หาร 365 1 ปีกว่านะครับ 1.3 ปีนะฮะ นี่คือถ้าเราดึงเหมือนแบตเตอรี่ลิเธียม อายุเขาจะได้แค่ 1.3 ปี คือแบตจะเริ่มเสื่อมใช้ได้แค่ประมาณนี้ นะครับ แต่มาฝั่งแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ดึงไปเลย 80% อายุการใช้งานก็ 2,000 รอบนะครับ ยิ่งถ้าดึง 30% นะหลุดไป 5,000 ถึง 6,000 รอบนู่นนะครับ แต่ที่เราใช้งานคือให้คุ้มที่สุดก็คือแบตเตอรี่ ใช้เลย 80% นะครับ ผมเองนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่ตอนเช้าลุกมาประมาณ 6 โมงเนี่ย มาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ย ก็ เหลือ ไม่ต่ำกว่า 90% ต่อวันนะครับ ตอนนี้ผมใช้งาน scope การใช้งานก็คือพัดลมชาร์จคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็หลอดไฟ หลอดไฟผมเปิดทิ้งไว้ 1 คืน นี่คือการใช้งานผมไม่มาก แต่ผมใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็ชาร์จกับแผง 400 วัตต์เริ่มต้นที่ 1 แผง นะครับ นี่คือการใช้งานของผมคือใช้ฝั่งนี้ ตอนนี้ผมติดตั้งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตอันนี้พอจะเข้าใจเนาะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ โอเค ต่อไปมาหัวข้อของลิเธียมเลยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้มีเป็นการเปรียบเทียบหรือว่า ดูอายุการใช้งานนะครับของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดตระกูลตะกั่วกรดนะครับ อันนี้ลิเธียมเลยแล้วกันฟอสเฟตนะ ฟอสเฟตเปรียบเทียบที่ 100 แอมป์เลยนะครับ 100 แอมป์เพราะผมใช้ 100 แอมป์ 24 โวลต์นะ แต่ที่ 100 แอมป์ 12 โวลต์ก็แล้วกันนะครับ 24 โวลต์ก็เอามาอนุกรมกัน นะครับ ทีนี้อายุการใช้งานน่ะดึงที่ DOD เลยนะ ที่เรียกเมื่อกี้ว่า DOD อ่ะแหละ 80% อายุการใช้งานที่ 2,000 รอบนะครับ แต่การใช้งานเราก็ใช้งานการชาร์จเราก็ดูด้วยนะ แผงต้องชาร์จกลับมานะครับ หมายถึงว่าแบต 100 แอมป์เราใช้ได้เลย 80 แอมป์นะครับ ทิ้งไว้ 20 แอมป์ก็ได้นะครับ 80 แอมป์ ทีนี้การชาร์จเข้ามาเนี่ยก็ชาร์จให้ได้ 80 แอมป์ต่อวันหรือมากกว่านั้นนะครับ นี่คืออายุของเขานะครับเราไม่ต้องไปดึงแค่ 30% พวกนั้นมันหลุดอยู่แล้วแต่การใช้งานเราดึงแค่นี้เลยเราดึงให้สุดได้เลยนะครับนี่คือความสามารถของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ในงานโซล่าเซลล์ นะครับต่อไปการชาร์จล่ะ การชาร์จเนี่ย แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตระกูลลิเธียมเนี่ยแหละการชาร์จนะครับเขาสามารถรับแรงดันหรือรับแอมป์ชาร์จจากแผงเนี่ยได้ถึง 40-50% ของความจุนะครับ 40% ถึง 50% ของความจุเขานะครับของความจุของแอมป์เขาเนี่ยอย่างเช่นแบต100 แอมป์ชั่วโมงนะอันนี้แอมป์ชั่วโมงแล้วกันต่อชั่วโมงเนี่ย แบต100 แอมป์เรา feed ไฟให้เขาได้เลยนะครับ40 ถึง 50 แอมป์ ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือชาร์จไวนั่นเองนะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดตระกูลดิฟไซเคิลทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือว่าดิฟไซเคิลที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับ ชาร์จได้มากสุด 10 ถึง 15% ของความจุเท่านั้นเองถ้ามากกว่านี้แบตอาจบวมได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ standard การชาร์จ ไฟของแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลนะครับดิฟไซเคิล ดิฟประมาณนี้แล้วมาดูลิเธียมล่ะเนี่ยได้ 40-50% หมายถึงว่าถ้าเรามีแผงเยอะๆเราก็อัดแอมป์ชาร์จไปได้เลยนะครับดูที่MPP Solar Charger ด้วยนะครับก็อัดไปได้เลยเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตในช่วงการชาร์จเนี่ยเขาจะเต็มไวถ้าเรามีแผงสามารถเพียงพอให้เขานะครับ 40-50 แอมป์อัดไปเลยหรือว่า 30 แอมป์เพราะว่า 40-50 แอมป์ก็คือหลายแผงนั่นเองนะฮะนี่ก็คือความสามารถของเขาก็คือเราชาร์จเร็วได้นะครับในแต่ละวัน นะครับชาร์จเร็ววันหนึ่งมีแดดไม่ค่อยมากว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยบางทีมันจะมีช่วงแดดออกอยู่นั้นอันก็รีดไฟเข้าเลยรีดไฟเข้าเลย ช่วงหน้าฝนก็ใช้งาน ยังใช้งานได้อยู่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนี่คือการชาร์จไฟของเขาการป้อนไฟชาร์จของเขา คือชาร์จได้เลย 40-50% ไม่มีผลต่อรอบหรือไม่มีผลต่ออายุการใช้งานของเขาถ้าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดตระกูลดิฟพวกเนี้ยถ้าชาร์จขนาดเนี้ย แบตเตอรี่บวมแน่นอนนะครับบวมได้นะครับผม นี่คือการชาร์จ นะครับต่อไปข้อมูลอีกอย่างหนึ่งของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตก็คือว่า สามารถเก็บไว้ในตัวบ้านได้ตั้งระบบชาร์จในตัวบ้านได้ไม่มีการระเหยหรือการเป็นพิษนะครับเท่าที่ข้อมูลได้มาผมก็ติดตั้งไว้ในตัวบ้านผมในห้องผมนี่แหละนะครับ ในห้องผม แต่ว่าแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลหรือตะกั่วกรดเอาไว้ในห้องนอนไม่ได้นะครับเวลาชาร์จกลางวันจะมีไอระเหยออกมานะครับค่อนข้างที่จะเป็นอันตราย นะฮะ ทีนี้ข้อสุดท้ายเลยนะครับมาดูในเรื่องของราคาว่ามันบางคนคิดว่ามันยังแพงอยู่เมื่อก่อนผมยังไม่เคยใช้งานแล้วดูราคาเนี่ยมันก็แพงอยู่ในตัวเงินนะแต่เรามาดูความสามารถในการใช้งานนะครับถ้าผม แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต100 แอมป์ นะครับ24 โวลต์แล้วกันนะครับ24 โวลต์100 แอมป์24 โวลต์ นะครับ ใช้ได้80 แอมป์ ไม่มีผลต่ออายุการใช้งานนะครับ80 แอมป์ ต่อวันดึงไปเลย80 แอมป์นะครับกับแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลฝั่งนี้ดิฟนะ100 แอมป์24 โวลต์นะครับตัวนี้ประกอบมาเป็น1ชุดนะ1ชุด1ลูก1โมดูลนั่นแหละประกอบมาแบบนี้ เปรียบเทียบ100 แอมป์24 โวลต์ของดิฟไซเคิลของลิเธียมฟอสเฟต ประสิทธิภาพการใช้งานเท่ากับ200 แอมป์ ของดิฟไซเคิล นะครับ200 แอมป์ดิฟไซเคิลก็ต้องใช้แบตถึง2ลูกลูกละ200 แอมป์ ดิฟไซเคิลนะ200 แอมป์ มาต่อเป็นระบบ24 โวลต์ตัวนี้ประกอบมาเป็นแค่1โมดูลตัวนี้ต้องแบกแบตมา2ลูกนะครับ การใช้งานที่บอกว่า ใช้งานเทียบเท่ากับ200 แอมป์ดิฟไซเคิลยังไง เพราะว่าตัวนี้100 แอมป์24 โวลต์อ่ะมันดึงได้ถึง80 แอมป์นะครับ ทีนี้ ถ้า200 แอมป์นะครับ200 แอมป์ถ้าดึงที่80 แอมป์คิด DOD ไปเท่าไหร่200นะครับ โอเค200 แอมป์นะครับถ้าจะดึงให้ได้ใช้อายุการใช้งานได้ยาวนานที่สุดหมายถึงว่าได้ถึง 1,300 รอบแล้วกัน ดึงที่ 30-40% นะครับผมให้ 40% เลยนะครับ 40% เราจะใช้เท่าไหร่คูณ 40% เราใช้ได้80 แอมป์นะฮะ อันนี้ที่ 40% นะก็คืออายุการใช้งานเขาก็อยู่ประมาณเนี้ยที่คำนวณเบื้องต้นตามกราฟอะเฉลี่ยเอาอะ เท่ากันไหมฮะเท่ากันเนี่ยใช้ได้เท่ากัน แต่ว่าต้องใช้แบตเตอรี่ถึง200 แอมป์2ลูกนะครับเพราะฉะนั้นมาดูราคากัน นะฮะอันนี้ก็คือการใช้งานใกล้เคียงกันนะ แต่ว่ายังไงอายุการใช้งานอ่ะก็ได้แค่ 1,300 รอบแต่ตัวนี้ได้ถึง 2,000 รอบ 2,000 วันนั่นแหละนะครับ 2,000 รอบ 2,000 หาร 365 5.4 ปีนะครับเอาคิด5 ปี ถ้าใช้แค่นี้5 ปี ตามข้อมูลนะแต่การใช้งานจริงอ่ะผมยังตอบไม่ได้ว่าใช้งานได้ขนาดไหน3 ปีก็ดีแล้วนะครับ3 ปีก็โอเคแล้วนะครับลิเธียมฟอสเฟตแต่อายุในการคำนวณมันตามทฤษฎีมันอ่ะมันถึง5 ปีนะครับ5 ปีกว่าที่80 แอมป์ เดี๋ยวมาดูที่ราคาต่อนะ เพราะตัวนี้เป็นสำคัญราคาเนี่ยเราอยากรู้ว่ามันยังไง ในเมื่อ ระบบ 24 โวลต์น่ะถ้าเทียบกับ 100 แอมป์ 24 โวลต์ลิเธียมฟอสเฟตกับดิฟไซเคิลดิฟไซเคิลต้องใช้ถึง 200 แอมป์ ลิเธียมฟอสเฟต 100 แอมป์ 24 โวลต์ ประกอบสำเร็จเลยนี่ที่ผมประกอบสำเร็จแบบผมเนี่ยราคานะครับ 17,500 ถึง 18,000 ประมาณนี้ 1,000 บาทนะครับ หนึ่งโมดูลนี้พร้อมใช้งานเลยราคาประมาณนี้แล้วกันหรือจะถูกกว่านี้จะแพงกว่านี้ก็แล้วแต่นี่ราคา ที่ผมทราบมานะฮะหรือว่าราคาที่ใช้งานอยู่ ลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ100 แอมป์ 24 โวลต์ 17,500 ถึง 18,000 พร้อมใช้งาน มาดูดิฟไซเคิลนะฮะ200 แอมป์นะครับดิฟไซเคิล200 แอมป์แบตดิฟ อยู่ที่ 14,500 ถึง 15,000 หนึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้เราต้องใช้2ลูกไงต้องใช้2ลูกเอา 14,500 14,500 คูณ 2 29,000 ครับ แล้วใช้ ดึงใช้แค่ 30% อายุการใช้งาน 1,300 รอบ นะครับดูราคานะฮะตัวนี้ถึงตัวนี้จะ 19,000 นะครับ กับ 29,000 นะฮะนี่คือราคาเพราะฉะนั้นมองแค่นี้เราก็รู้ว่าจะใช้งาน โซล่าเซลล์ให้มีประสิทธิภาพอย่างเช่นชุดบ้านสวนน่ะ ชุดบ้านสวนขึ้นไปอย่างเช่น มีตู้เย็นหม้อหุงข้าวพัดลมทีวีหลอดไฟพวกเนี้ยเราควรเลือกใช้แบบไหนนะครับเพราะว่าโซล่าเซลล์ off grid คือระบบที่ใช้แบตเตอรี่จะไม่คืนทุนโดย standard จะไม่คืนทุนพื้นฐานก็คือไม่คืนทุน off grid นะครับทีนี้เราจะเลือกใช้งานยังไงล่ะ มาคำนวณดูอีกที่ว่าทำไมลิเธียมฟอสเฟตมันแพงเหรอแต่ว่าดูแพงเพราะว่า1โมดูลมันขนาดนี้แต่นี้ต้องซื้อถึง2ลูกหรือ2โมดูล นะครับมาใช้งานทีนี้ราคา2โมดูลมันแพงกว่าแล้วหนักมากนะครับ ผมเคยแบก100กว่าแอมป์เนี่ยยังหนักนะครับแบตเตอรี่ดิฟไซเคิลเนี่ย มาแบกตัวนี้โมดูลเดียวแบกไหวครับ100แอมป์24โวลต์เหมือนกันนะฮะประสิทธิภาพการใช้งานเหมือนกันนะครับเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ลิเธียมฟอสเฟตราคาเนี้ย กับอันเนี้ยก็ดูว่าเนี่ยตัวนี้ก็คือความแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่ดูช่องผมเนี่ยถ้าดูช่องอยู่ในช่วงคลิปแรกๆไม่ได้กดติดตามเนี่ย ท่านก็อาจจะเห็นคลิปช่วงที่ใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบตเตอรี่รถยนต์มือ2 40 แอมป์บ้าง 50 แอมป์บ้างอันนั้นคือเริ่มต้นของการใช้งานโซล่าเซลล์ของผมทีนี้ผมเองก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงการใช้งานณปัจจุบันถ้าท่านกดติดตามก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้งานโซล่าเซลล์ถ้าเป็นระบบชุดบ้านสวนแล้วเนี่ยมีพวกตู้เย็นพวกหม้อหุงข้าวเนี่ยผมจะไม่แนะนำแบตเตอรี่รถยนต์เพราะมันไม่ได้ผลิตมาเพื่องานโซล่าเซลล์หรือพลังจะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์อย่างแต่อย่างใดนะครับใช้ให้ถูกงานนะครับผมอันนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เอาข้อมูลมาฝากนะครับเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมและการลิเธียมฟอสเฟตที่ผมใช้งานอยู่ เนื่องจากทางพี่ๆก็ขอบอกว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไง ผมจะไม่พูดถึงว่าจะข้อดีข้อเสีย แต่ผมพูดถึงข้อมูลดิบๆแล้วกัน ให้ท่านไปพิจารณาเอาเองนะครับในระบบโซล่าเซลล์ข้อมูลพวกนี้เป็นแค่พื้นฐานเท่านั้น เป็นในส่วนที่เราควรจะรู้ ถ้าเราจะติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้งานด้วยตัวเองนะครับ เราควรจะรู้ข้อมูลพวกนี้ก่อน ถ้าผิดถูกหรือยังไงก็เสริมเติมได้นะครับสำหรับพี่ๆที่มีความรู้ที่ลึกกว่านี้ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับทำชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ